สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกคนนะคะ ช่องนี้ก็เป็นช่องใหม่ของน้องนะคะ ปกติผู้ใดที่เพิ่งมาเจอกันนะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe ให้น้องน้ำในเด้อนะคะ ชื่อช่องของน้องนะคะ น้องกวางสาวอีสานเนาะนะคะ บ้านลูกไม้นะคะ แม่ก็ฝากเนื้อฝากตัวไปด้วยนะคะ ช่องนี้เป็นช่องใหม่นะคะสำหรับใครที่ติดตามกันมานะ ปกติแล้วนะคะ ทุกคนช่องของน้องทำเกี่ยวกับช่องอะไรนะคะ กวางเป็นเกี่ยวกับรีวิวพวกเสื้อผ้าลูกไม้แฟชั่นนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้นะคะ ทุกคนตรงนี้ก็สามารถสั่งซื้อแล้วก็ติดต่อได้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะชื่อเล่นชื่อกวางนะคะ ทุกคนชื่อจริงชื่อวิจิตราละวงศานะคะแม่ตรงนี้นะคะ บ้านลูกไม้แฟชั่นเนี่ยจะมีอะไรบ้างเนาะก็จะมีพวกเสื้อผ้าลูกไม้เสื้อผ้าแฟชั่นนะคะ รวมไปถึงเสื้อผ้าใส่ไปวัดใส่ทำบุญนะคะ หรือว่าเสื้อผ้าใส่ออกงออกงานอะไรอย่างนี้นะแม่นะ ตรงนี้ใครที่ติดตามกันครั้งแรกนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลย อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยเด้อนะคะ ฝากแบบว่าอ่าเป็นลูกในบ้านเป็นหวานในสวนอีกคนหนึ่งก็ได้นะคะ ทุกคนนะพูดแล้วก็ไม่ช้าแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวกวางจะพาพาทุกคนไปดูนะว่ามีแบบไหนบ้างนะคะ แล้วก็เสื้อลูกไม้มีแบบไหนเสื้อแฟชั่นมีแบบไหนนะคะ มีสีอะไรบ้างเนาะมีโทนประมาณไหนเผื่อถูกใจแม่ๆนะคะ ตรงนี้ก็ไปกันเลยค่ะ ก็จะพาทุกคนมาเริ่มต้นที่งานลูกไม้รุ่นนี้นะคะ มีสีอย่างแน่เนาะรุ่นนี้นะคะหน้าผ้าอยู่ที่สี่สิบสองนะ ความยาวยี่สิบสี่นะคะ ทุกคนตรงนี้นะคะน้องจะเน้นงานปักนะเป็นผ้าพื้นนะคะ เป็นเน้นงานปักอยู่ตรงคอเสื้อนะ ปีกคอใหญ่ๆแบบนี้เลยจ้ะแม่เป็นทรงเชิ้ตนะคะ ความยาวแบบนี้เลย เป็นทรงกระดุมผ่าหน้าเนาะรุ่นนี้เป็นผ้าเกาหลีนะคะ ทุกคนเริ่มต้นที่สีชมพูนะคะ สีต่อไปน้องจะเป็นสีเขียวนะ สีเขียวมิ้นท์นะคะแล้วก็จะมีสีครีมเนาะสีครีมไข่ประมาณนี้ สีต่อไปนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ ทุกคนนะ อ่ะแล้วก็จะมีสีอะไรบ้าง สีขาวนะคะ ทุกคนสีขาวประมาณนี้เลย อ่ะเสียงก็จะดังนะคะ ทุกคนค่ะเพราะว่ามื้อนี้น้องไม่ได้เอาไม้มาน้ำนะคะเนาะตรงนี้นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ รุ่นต่อไปนะคะ น้องจะเป็นงานทรงเชิ้ตนะแม่อู้สีขาวบริสุทธิ์ใส่ทำงานได้ใส่เที่ยวได้เลย คือไฮโซมากแม่นะคะ เริ่มต้นที่สีขาวนะคะ รุ่นนี้จะเป็นคอเพชรนะคะ ทุกคน ตรงคอน้องจะมีเพชรด้วยนะ เริ่มต้นที่สีขาวนะคะ ทุกคนนะ สีต่อไปจะเป็นสีเขียวมิ้นท์ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีสีชมพูนะคะ ตรงนี้นะ
เจ้าทองอิน
อ่ะแล้วก็จะมีสีครีมนะคะ สีครีมไข่เนาะ
เสด็จกลับมาจากประพาสยุ
แล้วก็จะมีเป็นสีดำด้วยนะคะ รุ่นนี้มีห้าโทนห้าสีพร้อมส่งเลยเด้อแม่เด้อนะคะ มีห้าโทนห้าสีพร้อมส่งเลยเด้อแม่เด้อนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ แล้วก็ต่อไปนะคะทุกคน อ่ะอันนี้ก็จะเป็นเน้นงานปักเหมือนกันนะคะ ทุกคนนะหน้าผ้าอยู่ที่ สี่สิบสอง นะคะ ทุกคน สี่สิบ สี่สิบสอง นะคะ สาวที่อกไม่เกิน สี่สิบสอง ใส่ได้แม่ สามสี่ สามหก สามแปด สี่สิบ ใส่ได้เลยประมาณนี้นะคะ ทุกคนนะ ตรงนี้ค่ะเป็นกระดุมหน้าถ้าใส่ฟิตเกินไปมันก็จะกระดุมปรินะแม่นะ <laughs> นะคะ เริ่มต้นที่สีเขียวนะคะ ทุกคน สีเขียวเหนียวซับ สีต่อไปจะเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็จะมีสีชมพูประมาณนี้ สีโอรส อ่า แล้วก็จะมีสีดำนะคะ บางครั้งบางทีน้องไม่ได้เอาออกมาให้ดูทั้งหมดนะแม่นะ รุ่นต่อไปนะคะ น้องจะเป็นงานทรงแบบเรียบหรูคุณหนูคุณนายนะคะ แต่มีแบบว่าความแบบน่ารักปุ้งปิ๊งนะคะ ตรงแขนนะ แล้วก็ตรงคอเสื้อนะคะ น้องก็จะมีงานปักตรงหน้าอกนะคะ ทั้งสองข้างเลย เป็นกระดุมหน้าแม่นี่เลยค่ะ ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบสี่จ้ารุ่นนี้ ใส่ไปวัดใส่ทำบุญใส่เที่ยวได้เลยแม่ ใส่ไปไหนคือคนต้องทักอ่ะเออนะคะ ทุกคนค่ะเริ่มต้นนะ น้องก็จะมีสีอะไรบ้างเนาะสีครีมไข่นะคะ ออกเหลืองๆสีต่อไปจะเป็นสีชมพูแม่ อืมนะ สีต่อไปนะคะจะเป็นสีอ่าเขียวมิ้นท์นะคะแม่สีเขียวมิ้นท์นะคะนี่ อ่ะสีต่อไปนะคะ น้องจะเป็นสีดำนะคะ ทุกคนสีดำนะคะ ก็จะมีตัดลูกมงลูกไม้นะคะ สวยๆเก๋ๆไฮโซค่ะ สีต่อไปรุ่นต่อไปนะคะ น้องก็จะเป็นรุ่นนี้นะคะ ทุกคนรุ่นนี้ก็จะเป็นทรงแบบทรงปักคอเสื้อนะคะ ทุกคนนะนี่ก็จะไล่โทนไล่สีให้ดูประมาณนี้เลย อ่ะมีประมาณห้าโทนห้าสีนะสำหรับรุ่นนี้นะคะ แล้วก็จะมีงานดอกมงดอกไม้ทุกคนทรงเชิ้ตคือสวยมาก อ่ะ เริ่มต้นนะคะ ก็จะมีเป็นอันนี้หน้าผ้าอยู่ที่สี่สิบสองแม่ทรงเชิ้ตนะคะ ทุกคนสวยนะใส่ไปวัดใส่ทำบุญใส่เที่ยวได้เลย นี่ทรงน้องก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีลูกเล่นตรงแบบตาตรงกระดุมตรงนี้ให้ด้วยนะคะ คือสวยแม่
ชายของละอองดาวยอม
อ่ะสำหรับใครที่ชอบงานหวานนะคะ ทุกคนนะ งานหวานนะนี่ อันนี้ใส่แบบว่าใส่ไปทำงงทำงานได้เลยแม่ นี่นะคะ อ่ะคนก็จะลายเนี่ยนิดนึงเนาะแม่เนาะนะคะก็สิของหน้าของหลังกันนิดนึงนะคะอ่ะ สร้างมาเถอะนะคะ <laughs> นี่ค่ะน้องกับมาทายสีให้เบิ่งนะคะ มีสีโอรสนะคะ สีส้มอิฐเนาะบ่แม่นโอรสเนาะสีส้มอิฐสีเขียวสีขาวสีชมพูแล้วก็สีดำนะคะสำหรับรุ่นนี้เนาะแล้วก็รุ่นนี้น้องจะมีเป็นแบบเป็นโบนะคะเอ้ยไม่ใช่เป็นโบเป็นข้อมุกเฮ้ยน้อง <laughs> เป็นข้อมุกนะคะนี่นะข้อมุกกับสีมีสีอย่างแน่นะคะกับสีทรงประมาณนี้เดี๋ยวเอาทรงให้เบิ่งก่อนนะคะทรงนี้ก็สิเป็นทรงแบบอ่าข้อมุกนะคะแล้วก็สีเริ่มต้นที่สีเขียวเนาะแม่เนาะเดี๋ยวถ้าใครอยากจะดูนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยเดี๋ยวน้องมาไลฟ์สดให้ ใครที่อยากจะดูแบบเต็มนะคะ ทุกคนสามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาว่าไลฟ์สดค่ะไลฟ์สดค่ะนะคะ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นงานทรงแขนสั้นแม่อ่างานทรงแขนสั้นนะคะ รุ่นนี้นะก็จะเป็นคอแบบ อ่ะเป็นแขนสามส่วนนะคะแล้วก็จะมีคอปกแบบนี้นะคะทุกคนรุ่นนี้ก็จะมีอยู่ เฮ้มีมีอยู่สี่สีทุกคนค่ะ อ่ะมีห้าสีค่ะทุกคนค่ะเติมของแล้วเนาะก็จะเริ่มต้นที่สีนี้นะคะสีม่วงเนาะสีต่อไปก็จะเป็นสีชมพูเนาะนะคะแล้วก็จะมีสีขาวเนาะค่ะเนาะนะความยาวอยู่ที่ยี่สิบสี่เหมือนกันนะคะหน้าผ้าได้ถึงสี่สิบสองเหมือนกันนะคะรุ่นนี้ไม่ใช่กระดุมหน้านะแม่รุ่นนี้จะเป็นกระดุมหลังนะคะเนาะกระดุมหลังก็สีประมาณนี้นะคะเนาะอ่า ก็จะมีหาสีคือกันนะคะประมาณนี้ค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะรุ่นนี้มีหาสีนะคะแม่พร้อมทรงเด้อประมาณนี้ค่ะ อ่ะสำหรับงานแบบว่า สำหรับงานแบบว่าจำเอวนะคะแม่เนาะก็สิมีรุ่นนี้นะคะนี่เลยก็สิทรงประมาณนี้นะคะหน้าผากอยู่ที่สี่สิบสองคือกันนะคะเนาะก็จะมีสีอย่างแน่นะคะเริ่มต้นที่สีฟ้านะคะสีต่อไปก็จะเป็นสีม่วงนะคะทุกคนค่ะมีสีม่วงกับสีฟ้านะคะเนาะ มักสีใดนะคะมักสีใดอยากได้สีใดนะคะเป็นทรงเชิ้ตค่ะจ้ำเอวเว้าเอวนะคะทุกคนเพิ่มเพิ่มความเซ็กซี่เพิ่มมาซะนะ เพิ่มความเซ็กซี่แม่จ๋านะคะรุ่นนี้นะคะก็จะมีสีส้มอิฐนะคะทุกคนสีส้มอิฐแม่ แบบอืมเป็นลายแบบสวยนะเออนะคะสีต่อไปนะคะน้องก็จะเป็นสีแบบเป็นสีครีมไข่นะคะทุกคนสีจริงน้องก็จะประมาณนี้นะแม่นะนะคะในกล้องนะคะทุกคนอาจจะสีแบบว่าไม่ตรงปกนิดนึงเนาะก็จะมีนี่เลย อันนี้คือสีจริงงานจริงของน้องนะคะแม่ค่ะ อ่ะ ตรงนี้นะคะกะว่าบ่ได้เนาะค่ะแม่เนาะอ่ะมากันที่รุ่นต่อไปนะคะรุ่นต่อไปน้องก็จะมีสีเขียวมินนะคะเนาะตรงนี้เป็นทรงเชิ้ตนะคะส่วนมากนะในในนี่ก็สีมีแบบว่าเป็นทรงเชิ้ตนะคะเป็นทรงเชิ้ตเนาะงานปักนะคะ ส่วนมากจะเน้นงานปักแม่ไม่ปักคอก็ปักตรงที่หน้าอกประมาณนี้เลยนะคะทุกคนอุ้ยสวยทุกสีเลยแม่เอ้ย นะคะนี่เลยก็จะมีสีประมาณนี้เลยค่ะทุกคนใครที่อยากจะดูเพิ่มเติมนะคะสอบถามเพิ่มเติมเนาะก็สามารถนะคะพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยหรือว่าขอช่องทางติดต่อเดี๋ยวน้องจะขึ้นให้เนาะแม่เนาะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กวางด้วยนะคะทุกคนนะนี่เลยเนาะน้องก็จะไลฟ์สดวันอาทิตย์นะคะผู้ใดอยากจะมาเบิ่งอ่าไลฟ์สดก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์หรือว่าฝากกดติดตามให้น้องได้เด้อจ้ะเด้อ อ่ะ ต่อไปก็จะเป็นโทนด้านบนนะคะแม่เนาะโทนด้านบนก็จะมีสีครีมนะคะสีครีมสีชมพูนะคะสีเขียวมิ้นนะคะสีขาวสีดำประมาณนี้เลยแม่เนอะนะคะเดี๋ยวจะซูมให้ดู อ่ะบางทีไม่ได้เอาลงมาให้ดูนะแม่นะ <laughs> งานจริงคือสวยคือจึ้งค่ะทุกคนค่ะสวยทุกสีเลยแม่นะคะสีครีมไข่นะคะใครที่อยากดูเพิ่มเติมนะคะสามารถพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะทุกคนนะรุ่นนี้มีห้าโทนห้าสีพร้อมส่งเลยจ้ะนะคะ นี่เลย นี่ทุกคน ก็จะเน้นงานลูกไม้งานปากประมาณนี้ค่ะ โทนนี่ก็จะเป็นโทนแบบว่าโทนข้าราชการนิดนึงเนาะแม่เนาะตรงนี้นะคะ ใครที่แบบว่าสายเรียบๆหรูๆเนาะแม่เนาะนะคะ ไปงานแบบเอ่อออกงานบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออประมาณนี้นะคะ งานขาวดำได้จ้ารุ่นนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทรงเชิ้ตนะคะ ทุกคนกระดุมหลังเนาะก็จะมีดอกกุหลาบตรงหน้าอกด้วยนะคะ เริ่มต้นน้องมีสีอะไรบ้างเนาะสีดำนะคะ สีแรกนะคะ ทุกคนสีต่อไปนะคะ ก็จะเป็นสีม่วงประมาณนี้ทุกคนก็จะมีกุหลาบนะคะ ติดให้ทุกตัวเออแถมให้ทุกตัวนะคะแม่ สีต่อไปก็จะเป็นสีเขียวค่ะ ทุกคนนี่ สีเขียวนะคะนี่ น้องก็จะมีแบบว่าดอกกุหลงดอกกุหลาบนะคะ ตรงหน้าอกหน้าอกไข่ประมาณนี้นะคะ รุ่นนี้มีสามสีนะคะแม่เนาะมีสีดำนะคะ สีดำแล้วก็สีม่วงแล้วก็สีเขียวนะคะ สีเขียวแบบสีเขียวมิ้นนะคะบ่แม่นสีเขียวใบไม้เด้อสีเขียวจะเป็นออกสีเขียวมิ้นนะคะ แม่ขาอ่ะรุ่นต่อไปนะคะ น้องก็จะเป็นทรงเชิ้ตนะคะ ทุกคนทรงเชิ้ตแล้วก็ไขว้เอวนะคะ ทุกคนตรงนี้นะ รุ่นนี้ก็คือจะได้แบบลุคนะคะ สาวมาดเท่นะคะ ทุกคน match ง่ายนะ match กับกระโปรงหรือกางเกงยีนได้เลยแม่ ก็จะมีสีฟ้านะคะ สีฟ้า สีขาวเนาะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะมีสีดำค่ะ ประมาณนี้เนาะอ่าสีต่อไปนะคะ จะเป็นสีชมพูนะคะ ทุกคนแล้วก็จะมีสีครีมนะ อันนี้กวางจะไปเร็วทุกคนเพราะว่าตรงนี้มันเยอะจริงๆนะคะแม่เดี๋ยวกวางจะไล่ให้ดูว่ามีแบบไหนเพิ่มเติมนะคะ ทุกคนนะ ประมาณนี้ค่ะ ไปต่อกันที่รุ่นต่อไปเลยจ้า ลายนี่น้องก็จะเป็นลายหัวใจนะคะ ทุกคนค่ะแล้วก็จะมีผูกโบตรงคอนะคะ เริ่มต้นก็สีมีแบบว่าเป็นสีสีเขียวนะคะ สีเขียวหยกแม่ สีเขียวเหนียวซับนะคะ สีต่อไปเนาะน้องก็จะเป็นสีอ่าชมพูนะคะ สีชมพูทุกคนหวานมาก สีต่อไปนะคะ ตรงนี้หน้าผ้าอยู่ที่ สี่สิบสองเด้อความยาว ยี่สิบสี่ นะคะ ทุกคน อ่ะแล้วก็จะมีสีม่วงนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็จะมีสีขาวนะคะ โบหัวใจดำไม่ใช่โบพูดผิดนะ <laughs> อ่ะสีต่อไปนะคะ ก็จะมีแบบว่าเป็นสีแบบเป็นสีสีกรมนะคะ หรือว่าสีน้ำเงินนะคะ ทุกคนรุ่นนี้นะ ก็จะเป็นโบเป็นหัวใจสีขาวนะแม่นะ นี่เลย มีความหาสีพร้อมทรงค่ะทุกคนค่ะตรงนี้นะคะ อ่ะแบบต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ทุกคนว่ามีแบบไหนบ้างเนาะงานนี้เน้นลูกไม้ทั้งตัวนะคะ แล้วก็มีซับในด้วยสำหรับใครที่เป็นสายทำบุญนะคะ ทุกคนหรือว่าเป็นสายแบบออกงงออกงานบ่อยๆ อะไรอย่างนี้นะคะ แม่เนาะมีสีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันเลย อ่ะตรงนี้นะคะ น้องก็จะเป็นงานลายกรงนกนะแม่ แล้วก็จะมีซับในทั้งตัวนะคะ เดี๋ยวอันนี้จะให้ดูเพลินๆเนาะเพราะว่ามีต่างชาติไลฟ์สดด้วยนะคะ ทุกคนเริ่มต้นนะคะก็จะมีเป็นสีแดงเลือดอ่าสีแดงเลือดนะคะ แล้วก็จะมีสีขาวนี่เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆสีโอรสอ่าแล้วก็จะมีสีแบบเป็นสีมิ้นท์นะคะ สีครามนะคะ แล้วก็จะมีสีดำประมาณนี้ แม่
Harganya yang ini seratus lima puluh lima,
อันนี้เป็นแบบ เป็นซับในทั้งตัวเลย
yang B-nya seratus enam puluh lima.
เป็นซับในทั้งตัวแล้ว ก็เป็นแขนยาวนะ
Iya, C yang pink, dong.
รุ่นนี้นะ ผ้าอยู่ที่สี่สิบนะคะ
Pink yang mana sayang?
ความยาวอยู่ที่สี่สิบอ่ายี่สิบยี่สิบสี่เออ รุ่นนี้คุมสะโพกพอดีนะ คะ
Jadi tiga aku Kak dari toko ini ya Kak, yang kakak pakai B hitam dan B maron dan cut bunga tuh.
แล้วก็ จะ มีโซนนี้ คือสวยแม่สวยทุกสีเลยนะคะ
Oke Kak Bibi.
ก็จะมีถ่ายประมาณนี้ ให้ดูก่อนเนาะเป็นออเดิร์ฟนะ
Aku dapat kan Kak?
คะแม่
Dapat semua sayang, yang udah uh, kirim gambarnya ke Mimin dapat.
นี่ค่ะทุกคนค่ะ อืม
Ini banyak kok stoknya ya, ini banyak stoknya.
ผู้ใดมักแบบใดนะคะสามารถพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยว น้องจะ
Nih, mau di try on warna apa lagi kalian?
อัปโหลด คลิปลงให้เบิ่งนะคะ ทุกคนค่ะนี่ทุกคนก็จะเป็นงานเน้น งานปักนะคะสำหรับมุมนี้ก็จะเป็นมุมแบบว่า
Aku dapat nggak krem? Dapat kakakku. Oh bisa,
มุมลูกไม้ นะคะทุกคนเป็นเน้นลูกไม้นะคะ
warna biru. Oke.
แล้วก็จะ มีซับในเนาะแล้วก็จะมีแบบว่าเป็นปักรายละเอียดเล็ก
Ini ya Kak Sus.
ๆ อะไรประมาณนี้นะคะ เป็นดอกเดซงเดซี่นะคะ ทุกคนก็จะเป็นโทนนั้น
Bentar ya.
มุม นั้นนะคะ ทุกคนค่ะอืม
Kalian sabar ya Kak. Oke.
มีหลายแบบหลายลายนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ
Rencana ke Rok Kenit boleh?
จะมีของเขามาเพิ่มนะ คะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวน้องจะมาถ่ายวิดีโอให้เบิ่งใหม่เนาะค่ะเนาะ
Rok Kenit dekat dari sini. Bantu follow-follownya ya.
รุ่นนี้ก็จะ มีสองสีสุดท้าย แล้วค่ะแม่ค่ะรุ่นนี้
Kak, lihat pink yang di belakang kakak itu.
ขายดีมาก ทุกคนคือสวย นะคะทุกคนนะ
Oh, bentar sayang.
เน้น งานปักมาก
L D seratus dua belas ini Kak, pakai si bunga tadi, flu bunga.
เลย นี่ ประมาณนี้เลยนะคะแม่ขา อ่า
Berapa Mel? Ini seratus enam puluh lima ya yang aku pakai.
อ่าเดี๋ยว ตอนเย็นนะคะ ทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวกวาง จะอัปเดตลงให้นะ
Ini aku pakai warna birunya dulu.
แล้วก็พร้อมใครที่อยากจะดูนะคะ แบบเพิ่มเติม
Coba yang di piring tadi.
สามารถฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้กวางด้วยนะคะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องในเด้อนะคะเนาะตรงนี้นะคะ ผู้ใดที่เพิ่งเข้ามาเจอกันครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวน้องจะขึ้นช่องทางติดต่อให้หากใครที่สนใจอยากจะได้เสื้อผ้าลูกไม้ เสื้อผ้าแฟชั่นนะคะสำหรับบ้านนะคะ ลูกใหม่แฟชั่นนะคะของเฮาเนาะก็เพิ่งมาเจอกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องแล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ